สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านนาก็จะมาอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อันนี้มุมบนสะพานที่ว่ารถแล่นเด้อจ้ะ สาวบ้านนาก็จะเอามาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ ใบไม้ก็เหลืองเหลืองเนาะจ้ะ เพราะมันโดนแสงแดดเนาะ รถก็แล่นไปแล่นมาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็มีริมทางเนาะจ้ะเนาะ สำหรับให้คนย่างเนาะ สาวบ้านนาก็ยืนถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งอยู่นั่นล่ะจ้ะ เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง ต้นไม้โดนแสงแดดเนาะ งามงามจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ อันนี้ก็มุมที่ว่าน้ำตกมันไหลเด้อจ้ะ ฝั่งนี้เนาะ นี่นะจ้ะ รถก็แล่นเนาะ พุ้นนะจ้า นกก็บินผ่าน สามสี่ตัว นี่จ้ะ ใบไม้ก็เหลืองงามๆ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มุมบนสะพานเด้อจ้ะ คลิปนี้มุมบนสะพานเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสาวบ้านนาก็จะพาลงไปเบิ่งอีกจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ กับคลิปที่แล้วเนาะ สาวบ้านนาก็ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ สวยๆ เนาะจ้ะเนาะ ใบไม้ ต้นไม้กำลังเหลืองจ้ะ ใบไม้กำลังร่วงเนาะ มันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ ใบไม้ก็เริ่มเหลือง เริ่มร่วงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ แฮ่งโดนพระอาทิตย์ก็แฮ่งงามเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ นี่เฮาก็สิถ่ายไปในเส้นทางเลยจ้ะ สวยๆ เนาะจ้ะเนาะ ถนนบ้านเขาเนาะ นี่นะจ้ะ ต้นไม้ใบไม้เหลืองเบิดจ้ะ ถ้าโดนแสงแดดเนาะ อันนี้ถนนนะจ๊ะเนี่ย สาวบ้านนาก็ถ่ายในถนนเขาเนาะจ้ะเนาะ ความสวยมาให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเหลืองสวยจ้ะ นี่จ้า สาวบ้านนาก็จะพาลงมาอีกข้างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วสาวบ้านนาก็จะอยู่ฝั่งพุ้นจ้ะ ที่สาวบ้านนาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้สาวบ้านนาอ้อมสะพานมาจ้ะ จะมาถ่ายฝั่งนี้ให้เบิ่งเนาะ สายน้ำก็สายน้ำเดียวกันนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าคนละฝั่งเนาะ นี่จ้ะ แสงแดดงามๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ สาวบ้านนาซูมนกให้เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ เห็นสะพานบ่จ้ะ สะพานนั่น สะพานรถแล่นน่ะจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ ฝั่งนี้เขาก็สวยงามอีกแบบหนึ่งจ้ะ สาวบ้านนาก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ คลิปก่อนสาวบ้านนาอยู่ฝั่งพุ้นจ้ะ อันนี้คนละฝั่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เมื่อออกมาเห็นป่าเห็นใบไม้เหลืองสวยจ้ะ ก็เอามาฝากพี่น้องเนาะ ใบไม้มันหล่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใบไม้หล่นจ้ะ เป็นเหลืองๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ พอดีสาวบ้านนาย่างออกมาจ้ะ ก็เลยเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ แหงนขึ้นไปก็เห็นนกจ้ะ ก็เลยมารวมเลยเนาะจ้ะเนาะ นกเขาก็อยู่แบบธรรมชาติเขานะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ แหงนขึ้นไปข้างบนเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ ก็ชมนกไปนำเนาะจ้ะเนาะ ก็อยู่ตามธรรมชาติเขาเนาะจ้ะ นี่จ้า คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า